สวัสดีครับพี่น้องครับ
ว่า ก้อยบ่ ก้อยเนื้อบ่ กินบ่ กินบ่
อิ่มแล้วที่รัก
อิ่มแล้วจะค้ำจะค้ำบ่
This very good. This you don't know. With tomato.
มักแตง
อร่อยมากมาก
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนได้ก้อยเนื้องัวอิตาลีเด้อกับพี่น้องเด้อไปซื้อมาแบบสดๆเลยกินกับผักบ้านเฮา ก็บักเขือ บักเขือนี่พกมาแล้วเอ้ยพี่น้องสาวเดือนได้บักแตงบักแตงอีหยังก็บักแตงจริงไหมแตงไทยบ้านเฮาไหม อยู่อิตาลีก็มี สาวเดือนเดี๋ยวจะเอาลูกมาให้เบิ่งดอก สาวเดือนไปเห็นแล้วเดือนดีใจเนาะ มามันพี่น้องค่ะ ฮ้อนฮ้อนบัดฝนตกมื้อเช้า อย่าซ้ำมือเปล่าก็ ขาดไปได้ดอก มาเด้อ แจกข้าวนำกัน แซ่บอยู่เนื้องัวคล้ายๆฝรั่งเศสแหละจ้ะ แต่มันบ่คาวคาวคือบ้านเฮาหรอก มาแบบ บ่หลาย ได้ข้าวเหนียวมาคืออันเหนียวติดมือเนาะแบบ คือแบบว่าฟ้าวมา ฟ้าวมานะ ฟ้าวมาแช่น้ำร้อน แซ่บคือเก่ามา ก้อยโคโลกินผู้เดียว เกลืออันนั้นลิง คือหมกแตง แตงไทยบ้านเฮาน่ะ เห็นบ่ แตงที่หอมๆเนาะ ปลากระเทียมอ่อนกับ เดี๋ยวรถไฟ
Mais il a dit pourquoi pas. Ah, mais moi je vais essayer mon nouveau.
มันมักแตงบ้านเรา
Oui.
ครับ
Bien choisi.
หวาน แตงหยัง แตงจริงแตงไทย
Parfait. On dirait maraîcher.
Je peux regarder dans votre chambre. Je viens voir mamie et maman. Je veux dire juste mamie.
ชื่อหอม
Mamie.
ต้นหอมฝรั่ง ใส่ผ้ากันไปทะเล ค่ำเนี่ย เช้าฝนตก
Je crois que c'est pour rafraîchir.
อากาศเย็น พากันไปเล่นน้ำทะเล ครับ เราต้อง มันซุปน้ำก่อน คำนี้ ก้อยใส่ดีโคกอันดีมานำเด้อ ปรับกล่อง กินจนสิเบิดละ แต่ที่ตนมาละ นี่เรือที่จอดเนี่ยเขาไว้เช่านะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเรือหาปลา ฝั่งนี้น่าจะเป็นเรือเช่า บ่มีปัญญาเช่าดอกค่ะพี่น้อง แพง <laughs> มาเที่ยวกับเบิดเงินหลายบาท คนรวยๆเขามาเช่า ครับ เบิดเลย บ่เบิดเอาไปคั่ว ข้าวค่ะ ตับ ข้าวหมดละ ตับหลายกว่าเนื้อ
Admirer la recherche.
Ah oui, d'accord.
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไม่ ก้อยบ่ ก้อยเนื้อบ่ กินบ่
อืม
กินบ่
อืมอิ่มแล้วที่รัก
อิ่มแล้วจะค้ำจะค้ำบ่
This very good. This you don't know. With tomato.
หมักแตง
อร่อยมากมาก
ไปเลยบ่
Oui.
ไปทะเล
เล่นน้ำมั้
ไปเล่นน้ำน้ำทะเลบ่ เอาเบียงโต๊ะ
E fanno? กินเบิร์ด
กินเบอร์สดเอาแบงโต๊ะ
Ici the flag.
ซักอะไร
Va prendre nos serviettes.
เลยเสือมา เลยเสือมาคืออิตาลี ว้า เอาไว้ คืออยู่
C'est quoi le produit? Ah. Ah oui, t'as bien fait.
ไปเล่นน้ำไปเลย น่าละละ
J'ai dit c'est toi qui. Ah ben, il y a un petit.